สวัสดีครับ วันนี้เจอกับเมนูสมุนไพรอะไรเอ่ย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ในวิชาบูรณาการนะครับ โดยวันนี้คุณครูจะพาเข้าครัวนะครับ ซึ่งทำไมต้องมาเข้าครัวในวันนี้ เพราะว่าหน่วยการเรียนรู้วิชาบูรณาการนั้น ชื่อว่า เมนูสมุนไพรอะไรเอ่ยนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทุกคนมาเข้าครัวนะครับ เพื่อที่จะทำหนึ่งเมนูนะครับ เมนูที่จะนำเสนอในวันนี้นั้นคือ น้ำพริกตะไคร้ปลาชิงชังนะครับ ซึ่งน้ำพริกตะไคร้ปลาชิงชังนี้เป็นหนึ่งในส่วนประกอบที่มีสมุนไพรรวมอยู่ด้วย ซึ่งเมนูน้ำพริกตะไคร้ปลาชิงชังนั้น จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ครับ ส่วนประกอบของน้ำพริกตะไคร้ปลาชิงชังนะครับ ในวันนี้นั้นจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ นี่คือส่วนประกอบนะครับของน้ำพริกตะไคร้ที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ พริกสดนะครับ พริกสดๆ เก็บจากหลังบ้านเลยนะครับ กะปินะครับ แล้วก็ส้มจี๊ดนะครับ ตะไคร้ก็สดเหมือนกันนะครับ นี่ก็ตะไคร้ที่ไปขุดมาจากสวนหลังบ้านนะครับ ก็มีเกลือนะครับ และก็ปลาชิงชังที่มีการปลอกตัวออกด้วยจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ก็คือครกนะครับ แล้วก็ที่ขวานตะไคร้ พร้อมแล้ว ออกไปดูกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกตะไคร้ปลาชิงชังนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นผักที่เก็บจากหลังบ้านส่วนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หรือเป็นดีปลีหรือเป็นผักต่างๆนะครับ ดอกอัญชันแล้วก็มะเขือ นี่เป็นผลผลิตที่ได้จากหลังบ้านที่เราสามารถปลูกไว้หลังบ้านได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นสมุนไพรนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อเราได้เมนูนะครับ เมนูสมุนไพรอะไรเอ่ยแล้วเนี่ย นักเรียนก็ลองดูนะครับว่าเราจะมีใบงานหรือใบความรู้ที่เราจะต้องศึกษาในเรื่องของหน่วยสมุนไพรนะครับ เมนูสมุนไพรอะไรเอ่ย มีเรื่องอะไรที่ต้องไปศึกษาบ้างนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดนะครับว่าหน่วยการเรียนรู้เมนูสมุนไพรอะไรเอ่ยเนี่ยจะมีวิชาอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับหน่วยนี้นะครับ วิชาการงานอาชีพนะครับ เป็นการวางแผนการทำงาน เป็นการเตรียมส่วนผสม เครื่องปรุง เป็นการเตรียมอุปกรณ์ในการทำอาหารนะครับ การลงมือทำ การจัดตกแต่งอาหารให้น่ารับประทาน การแกะสลักหรือการวางรูปแบบของอาหารที่ออกมาให้สวยงามนั่นเอง วิชาดนตรีเป็นการรู้จักเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงนะครับ ในเพลงที่ชื่อว่าเพลงสวนครัวไทยสมุนไพรนานา ก็มีกีตาร์ มีกลองชุด มีกีตาร์เบส และก็มีเปียโนนะครับ วิชาศิลปะเป็นการรู้จักทัศนศิลป์ ซึ่งเป็นผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความงดงามและความพึงพอใจ และการรับรู้ผลงานทัศนศิลป์ด้วยประสาทสัมผัสทางสายตา วิชาวิทยาการคำนวณเป็นการสำรวจข้อมูลและการเก็บข้อมูล ตัวอย่างเช่นการหาข้อมูลเรื่องสมุนไพรที่จะนำมาประกอบอาหาร เช่นการหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต และสอบถามผู้รู้หรือผู้ปกครอง ส่วนวิชาสุดท้ายนะครับ เป็นวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่นะครับ ซึ่งเมนูสมุนไพรก็เป็นหนึ่งในอาหารหลัก 5 หมู่ โดยจะอยู่ในชนิดของแร่ธาตุนะครับ เป็นผักใบเขียวที่เราสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในร่างกายของเราได้ และสุดท้ายนะครับก็จะมีใบงานบูรณาการนะครับ เรื่องเมนูสมุนไพรอะไรเอ่ย ซึ่งเป็นใบงาน Live Worksheet นะครับ นักเรียนก็สามารถทำในลิงก์ที่คุณครูส่งไปในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อทำแล้วเนี่ย นักเรียนก็กด finish นะครับ แล้วก็ส่งคำตอบนะครับ มาให้กับคุณครู เพื่อที่คุณครูจะได้ประเมินในการจัดการเรียนการสอนในหน่วยนี้นะครับ สำหรับวันนี้เมนูน้ำพริกตะไคร้ปลาชิงช้างนะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับในคราวหน้าจะมีเมนูอะไร มีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ